มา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 เฮ้ย ปนกันร้องไห้ อ้ำ แซ่บป่ะ เห็นมั้ยยัง อ้ำ อ้ำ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  ไปแล้ว ไหน อ้ำอ้ำ อ้ำ โอ้สุดยอดจริงๆเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ งามงามงาม อาบักอ้าม หิวบ่ หิวบ่ เสียงแมงจุดจีบ่ อ้ำ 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 นะ คำใหญ่บอกคำเล็กเอาคำเล็กๆค่อยๆกิน อ้ำ ร้องไห้ขี้มูกขี้ตาไหลหมดเลย ขี้บะปวดขี้บะ อ้ำ อืม สุดยอดเลย เออข้าวแม่นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ มีแต่ผัก ไอ้เด็กเอา ใจเย็นๆนี่รอก่อนชี รอเป็นไหมรอเป็นไหมครับ ฮะ รอเป็นไหมครับ อ้ำ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด กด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  อ้ำอ้ำ สุดสุดยอดเลย เอาอีกเหรอ โอ้โห อาจจะบวย อันนี้ไปเที่ยวไหม ไปไหม อ้าห้าม วันนี้ไปเที่ยวไหมครับ ไปไหนดีครับ น้องนายอยากไปไหนครับ มัมมัม น้องนายอยากไปเที่ยวไหนครับไปถนนคนเดินไหมไปหาแม่แม่ไหม แม่ไปขายของ อ่าน มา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 กินต่อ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  อิ่มยัง อืม ดูดเอาบอ จะหมดแล้ว สิบคำ พร้อม อ้ำ เสียบเนาะ แม่แม่แม่ไม่ดิ้นไม่ดิ้นกินข้าวครับ ไหน อ้ำ มัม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  อ้ำ โอ้จัดจัดจัด อ่า เอออืม อร่อยจังเลยครับ อร่อยไหมครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืม ไอ้ รอก่อนดิ เอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูดช้อนบ่ไม่กินข้าวกินแต่ช้อนเหรอ เอา อ้ำ จะหมดแล้วนะนี่ อิ่มไหมนั่น กินหมดแล้วหมดเด้ไม่มีอีกเด้ มาทำไม่เป็นเด้ให้แม่ทำให้เด้ อ้ำ จัดเนาะ จะหมดแล้วนี่จะโบเบ๋แล้วนี่ โบเบ๋โบเบ๋ รอครับรอ ไม่หยุดร้องไม่ให้กินเด้ ไม่หยุดร้องไม่ให้กินเด้ อ้ำ ว้าขี้มูก เว้ย เอ้ย
จ้าเอ